โฮเวิร์ด มาร์คผู้เขียนหนังสือ The Most Important Thing ได้สรุปหลักการลงทุนสำคัญ 5 ข้อที่ช่วยให้นักลงทุนประสบความสำเร็จ ข้อแรกการคิดระดับที่ 2 สำคัญที่สุดการลงทุนที่ประสบความสำเร็จต้องคิดให้ลึกกว่าการวิเคราะห์ผิวเผินการคิดระดับที่ 1 คือคิดง่ายๆ เช่น นี่คือบริษัทที่ดีเราควรซื้อหุ้น แต่การคิดระดับที่ 2 จะถามต่อว่า ทุกคนคิดว่าบริษัทนี้ดีดังนั้นราคาหุ้นอาจจะสูงเกินไปเราควรขาย หากต้องการเอาชนะตลาดคุณต้องคิดต่างและลึกซึ้งกว่าคนทั่วไป ข้อ 2 การบริหารความเสี่ยงสำคัญกว่าการแสวงหาผลตอบแทนสูงสุดความเสี่ยงเป็นหัวใจของการลงทุนการเข้าใจความเสี่ยงต้องมองให้รอบด้านและเตรียมพร้อมสำหรับผลลัพธ์ที่เลวร้ายการลงทุนแบบป้องกันความเสี่ยงเป็นกุญแจสำคัญของความสำเร็จระยะยาวซึ่งให้ความสำคัญกับการอยู่รอดมากกว่าการทำกำไรสูงสุด ข้อ 3 มูลค่าที่แท้จริงคือหลักยึดพื้นฐานของการลงทุนที่ดีคือการประเมินมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์และซื้อเมื่อราคาต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริงราคาไม่ใช่คุณภาพเพียงอย่างเดียวที่กำหนดคุณค่าของการลงทุนแม้สินทรัพย์คุณภาพสูงก็อาจเป็นการลงทุนที่แย่หากราคาสูงเกินไปในทางกลับกันสินทรัพย์ที่ถูกประเมินต่ำเกินไปอาจเป็นโอกาสที่ดีหากซื้อในเวลาที่เหมาะสม ข้อ 4 วัฏจักรของตลาดเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เตรียมตัวแทนที่จะพยายามทำนายมันตลาดมีธรรมชาติที่เป็นวัฏจักรและการตระหนักถึงวัฏจักรเหล่านี้ช่วยให้นักลงทุนตัดสินใจได้ดีขึ้นโอกาสที่ดีที่สุดมักเกิดขึ้นเมื่อคนอื่นลืมเรื่องวัฏจักรเช่นการซื้อเมื่อคนส่วนใหญ่กำลังมองโลกในแง่ร้ายหรือขายเมื่อคนส่วนใหญ่กำลังมองโลกในแง่ดีจนเกินไปแต่การลงทุนด้วยความกลัวนั้นจำเป็นจะต้องมีความเข้าใจถึงเรื่องมูลค่าอย่างดีและมีส่วนเผื่อสำหรับความผิดพลาดมากเพียงพอ ข้อ 5 การคิดสวนกระแสสร้างโอกาสที่ดีนักลงทุนชั้นยอดมักจะกล้าคิดต่างจากฝูงชนโดยมองเห็นคุณค่าในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นสิ่งนี้ต้องใช้ความอดทนความกล้าและวินัยในการรอโอกาสที่เหมาะสมแทนที่จะรีบเร่งลงทุนบางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำคือไม่ทำอะไรเลยจนกว่าโอกาสที่เหมาะสมจะมาถึง